ครับสวัสดีครับวันนี้ในอำเภอพบพระนะครับ วันนี้เรามาที่วัดรวมไทยพัฒนา 8 นะครับ วัดหมู่ 6 นะครับ มากับผู้ใหญ่นะครับนิมนต์ทางนี้ทางท่านเจ้าวาดนะครับ ก็จะมาสร้างการรับรู้การทำกองปุ๋ยหมักจากเศษวัสดุธรรมชาตินะครับ โดยการนำใบไม้นะครับ มา ใส่ในกองลักษณะนี้นะครับ เป็นตะข่ายเนี่ยทำขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาใบไม้ใส่เข้าไปนะครับ เอา ขี้วัวใส่เข้าไปนะครับทำแบบนี้นะครับ จำนวน 4-5 ชั้นนะครับ จนกว่าจะเต็มนะครับ เสร็จแล้วก็เอาน้ำลดนะครับ เราก็จะได้กองปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้ที่เหลือใช้นะครับ ซึ่งวัดแห่งนี้นะครับมีต้นไม้มากมาย แล้วก็วัดในอำเภอพบพระเนี่ยก็มีต้นไม้เยอะนะครับ วัดนี้เป็นวัดแห่งแรกนะครับ ที่อำเภอพบพระของเราได้มา สาธิตให้ ทางวัดได้ดูนะครับ แล้วก็เพื่อให้หลวงพ่อเนี่ย ได้โฆษณาประชาสัมพันธ์ แล้วก็ให้ลูกบ้านหรือว่าให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านได้มาดูตัวอย่าง การทำกองปุ๋ยหมักนะครับ ซึ่ง ในอนาคตเนี่ยนายอำเภอก็จะแวะเวียนไปทุกหมู่บ้านนะครับ แล้วก็จะไปตามวัดต่างๆ ก็จะขอความกรุณาจากหลวงพ่อเจ้าวาดแต่ละวัดนะครับ ให้ช่วยกันทำลักษณะนี้นะครับ ให้ทุกๆวัดนะครับ เพื่อสร้าง จิตสำนึกที่ดีในการลดการเผานะครับ ให้กับชาวบ้านอำเภอพบพระของเรานะครับ แล้วก็เป็นการสร้างบรรยากาศที่ดีในอำเภอพบพระของเราด้วยครับ ครับนอกจากที่เราทำปุ๋ยที่เห็นแล้วนะครับ เราก็จะได้บรรยากาศความร่มรื่นนะครับ แล้วก็ความสะอาดของวัดนะครับ เนื่องจากหลวงพ่อแล้วก็ คณะพระภิกษุสามเณรแล้วก็ ญาติโยมเนี่ยมาปัดกวาดใบไม้ทุกๆวันนะครับทำให้ใบไม้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เนื่องจากว่าใบไม้เนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็นประโยชน์นะครับ วันนี้เราก็เลยมาทำให้เห็นเป็นตัวอย่างว่าใบไม้สามารถเป็นประโยชน์ได้อย่างไรนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยทางวัดนี่มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ทางหลวงพ่อเนี่ยก็ได้ปลูกพืชผักผลไม้ไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะมีประมาณสัก 5 ไร่นะครับ ในนั้นก็จะมีทุเรียนอะโวคาโดด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไง แล้วก็ปุ๋ยที่ได้จากการทำตรงนี้เนี่ยสามารถเอาไปต่อยอด แล้วก็เอาไปทำใส่พืชผักผลไม้ที่หลวงพ่อปลูกภายในวัดได้นะครับ แล้วก็จะได้ขยายเครือข่าย แล้วก็สอนให้กับญาติโยมที่มาทำบุญนะครับเขาจะได้เห็นตัวอย่างแล้วก็ไปทำกันต่อนะครับ เพื่อจะลด PM 2.5 แล้วก็สร้างบรรยากาศที่ดีให้อำเภอพบพระของเราครับ กรอบใบไม้
จีเนี่ยฝนตกอ่ะ นี่แล้วขอไม้ นี่ไปเลยแหละ
นี่พูดแปลกวุ่นด้วยรอเลย
ขอไม้นี่เลย
2 เดือน 6
ไม่กวาดเราแน่มั้ย
เราจะไม่ต้อง
แต่ก่อนก็จะมีกองอย่างนี้ไง เขาใส่สี
นี่ไม่กวาดเลย
จะได้กวาดทั้งวัดหมดเลย ข้างล่างนะเจ๊ ข้างรถเขา
มันต้องใส่อะไร EM ข้างบน
แต่เราใส่เพิ่มก็ได้ ก็เอาท่ออะไรเจาะตรงกลาง ให้มันระบายความร้อน คนก็ใช้ยูเรีย แต่ว่ามันเปลือง เราไม่ได้รีบ
พอดอได้
เราไม่ได้รีบ
มันละลายละลาย ข้างบนนะตอนรูท่อ ตอนรูแล้วก็เรียกลงไปก็ปิดครับ ไม้ความร้อนมันจะออกจากท่อแล้วก็ไปละลายตรงนี้ ไม้ ละลายแล้วมันจะยุบ แน่นมันต้องเอาแน่นเนี่ยแน่น ต้องปิด ถ้าเอาน้ำใส่มือ
ก่อนเพราะว่ามาทำบุญที่นี่ก่อน
คอกมันสามารถทำได้ทุกอย่าง
เอาอย่างนี้ก็ได้เอาไม่ไผ่ก็ได้ ถ้าเราไม่ซื้ออย่างนี้นะ
ค่อยๆสานก็ได้ ใช่ เก็บมาเหลือเท่าที่ตีได้ตีหมดเลย
นะลูกเจ็บอ่ะ
ใช่
ข้างล่าง
วัดหลวงพ่อกวาดใบไม้มาใส่ใส่
ตาย
ฝนตกน้ำมันก็ยุบไป ถ้ามันเกิดเพิ่มก็ให้ผู้ใหญ่มาทำไม้ไผ่เพิ่ม
ครับ
แล้วก็ปลูกใบไม้
นี่มากระสอบเดียว
จะได้ไม่ต้องเผา
ไปเอาค่าสายมา